สวัสดีพวกส้มจีนทั้งหลายนะครับผม tama เอง วันนี้เราก็จะมารีวิวกาหมิงตามฉบับ tama นะครับผมนั่นก็คือสั้นเร็วแล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปคำนวณเลขอะไรเยอะแยะนะครับผมเพราะว่าเรามาเป็นลิงยังไงสำหรับท่านที่สงสัยว่าส้มจีนคืออะไรนะครับเก็บความสงสัยของท่านไว้ก่อนครับเดี๋ยวท่านจะรู้ว่าผมหลอกด่าท่านนะฮะก่อนอื่นเราต้องเข้าใจ mindset กันก่อนนะครับว่ากาหมิงเหมือนเซียวแต่ไม่ใช่เซียวครับสกิล E แล้วก็ตัวของค่า ulti ของเขาเนี่ยจะทำงานไม่คล้ายเซียวเลยครับ ulti เซียวเนี่ยจะกดปุ๊บแล้วลดเลือดแล้วไปเอาเป็นเพิ่ม damage นะครับผมแล้ว E ก็พุ่งได้2ทีแต่กาหมิงจะกลับกันเลยครับผม ulti ของกาหมิงเนี่ยจะทำการ heal แล้วก็ทำให้มี buff การกระโดดแล้วก็ยิงสิงโตไปเรื่อยๆแล้วก็พอสิงโตกลับมาหาเราใช่ไหมกาหมิงก็จะโดดได้อีกครั้งครับผมแล้วก็กด E ได้อีกทีหนึ่งนะครับความเข้าใจของสกิลมันก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมทำให้ดู เชี่ยอะไรใช่ไหมเขาจะสีเสเอาใหม่นะครับเมื่อกี้ไม่นับเมื่อกาหมิงกดสิงโต เมื่อกาหมิงกดสกิล E เนี่ยจะทำการพุ่งลงมาโจมตีจากด้านล่างนะครับผมคล้ายๆเซียวเลยแล้วเมื่อพุ่งลงเสร็จปุ๊บจะทำการฮิวเมื่อกาหมิงกด ulti เนี่ยจะเรียกสิงโตออกมานะครับผมและให้สิงโตเนี่ย จะพุ่งเข้ามาหาเราเรื่อยๆแล้วก็จะทำการฮิวนะครับและกาหมิงในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเมื่อสิงโตพุ่งเข้ามาหาตัวเนี่ยก็จะทำการกระโดดได้เรื่อยๆครับผมแต่ก็จะมีช่วงระยะห่างที่ว่าเราสามารถกดตี normal attack แล้วให้สิงโตเข้ามาหาเราแล้วเรากด E ทุ่มแบบนั้นได้นะครับและ ulti กาหมิงเนี่ยจะลดเลือดเมื่อเราพุ่งลงนะครับผมแต่หลังจากพุ่งลงเสร็จปุ๊บก็จะมีการฮิวเกิดขึ้นนะครับผมก็อย่างที่ทุกท่านเห็นในวิดีโอเลยสกิลมันก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ mindset ต่อไปเราก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสกิลนะครับสกิล E ก็ไม่มีอะไรมากครับผมพุ่งลงครับผมโจมตี4ทีนะครับผมแล้วก็ชาร์จโจมตีครับสกิล E นะครับผมจะเป็นการพุ่งลงมานะครับผมทำความเสียหายไฟนะครับผมซึ่งมันไม่สามารถซ้อนทับกับสกิลธาตุที่ว่าเคลือบการโจมตีอื่นได้นะครับผมแล้วก็ไอ้สกิลนี้เนี่ยมันจะทำให้เลือดของกาหมิงเนี่ยลดลงไปนะครับผมโดยไม่ต่ำกว่า 10% นะครับ ulti จะอยู่ในสถานะติดไฟครับผมมันจะเรียกสิงโตมาทางความเสียหายวงกว้างเป็นไฟนะครับผมหลังจากโจมตีเสร็จแล้วกลิ้งไปบริเวณข้างๆนะครับผมสิงโตจะกลับมาหากาหมิงและทำให้ตัวของสกิล E นะครับ cooldown เสร็จทันทีนะครับผมในระยะระหว่างช่วงเวลาต่อเนื่องของตัวของ ulti เนี่ยความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงักจะเพิ่มขึ้นนะครับผมเมื่อทำการพุ่งโจมตีจากอากาศนะครับลงถึงพื้นเมื่อการเตะตะครุบถึงหน้าแล้วปุ๊บ หากพลังชีวิตของตัวของกาหมิงเนี่ยสูงกว่า 50% จะเรียกตัวของสิงโตออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพรสวรรค์ที่1นะครับหลังจากพุ่งโจมตีโดนศัตรูนะครับจะทำการฟื้นชีวิต 1.5% ของชีวิตสูงสุดของกาหมิง1ครั้งนะครับใน 0.2 วินาทีเป็นเวลา 0.8 วิครับพรสวรรค์ที่2ครับเมื่อกาหมิงชีวิตต่ำกว่า 50% จะได้โบนัสรักษาเพิ่มขึ้น 20% นะครับและเมื่อกาหมิงเลือดสูงกว่า 50% เนี่ยความเสียหายจากการพุ่งโจมตีจากอากาศเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 20% ครับผมพรสวรรค์สุดท้าย6โมงเช้าถึง6โมงเย็นวิ่งเร็วขึ้น 10% ครับผมไม่สามารถซ้อนทับกันได้และไม่มีผลใน dungeon ครับผมโอ้ยทีหลังไม่อธิบายเรื่องสกิลพรสวรรค์แล้วนะขี้เกียจอธิบายไปนั่งอ่านกันเองพรสวรรค์อัพตัวของ normal attack แล้วก็ตัวของ ulti นะครับผมไว้ 77 นะครับผมสกิล E ทิ้งไว้ที่ 7 ก็ได้นะครับผมส่วนค่า status ของกาหมีนะครับผม ATK เนี่ยถ้าเกิดว่าใส่ถ้วยไฟเนี่ยขออย่าต่ำกว่า 1,700 ขึ้นไปนะครับเลี้ยง 2,000 ได้ยิ่งดีครับผมส่วนเลือด ครับมันมีผลกับเรื่องแค่ว่าถ้ากาหมิงเลือดต่ำกว่า 50% ทำความเสียหายได้ลดลงแค่นั้นแหละครับก็แค่เราเลี้ยงเลือดไว้เยอะๆก็พอนะครับผมชนะท่านไม่ต้องเลี้ยงครับยกเว้นเอาไปเล่นเติมทีม เบอร์เจียนนะครับแต่ผมถามจริงไหมใครมันจะเอากาหมิงไปเล่นเบอร์เจียนวะ ไม่มีใช่ไหมตัวของค่าตาคีเลี้ยงไว้ประมาณ 50% ขึ้นไปครับผมแรงคีเลี้ยงไว้ประมาณ 150% ขึ้นนะครับผมฟื้นฟูอยู่ที่ประมาณ 160% ขึ้นครับผมยกเว้นดาว 6 drop ได้ 140 หรือมีคนถือฟาโวอยู่ในทีม drop ได้ประมาณ 140 140 150 ประมาณนี้ครับผมแต่ fix กับตัวไว้นะครับว่า 160 สำคัญที่สุดนะครับแต่ในการเป็นฟื้นฟูไปเลยได้ยิ่งดีนะครับ ตัวของ Artifact ถ้าเกิดว่าฟาร์มจริงจังผมให้เป็นตัวของ Crimson นะครับดีสุดนะครับรองลงมาเป็น Vermilion นะครับรองลงไปอีกก็คือตัวของ Hunter นะครับ Hunter นี่เราจะเลี้ยงคีไว้ประมาณ3-4ก็ได้แล้วก็เราไปตัวของแรงคีเยอะๆเลยนะครับผมรองลงมาก็จะเป็นตัวของ2 ATK 2 ATK นะครับผมนะฮะ ก็จะใส่ยำอะไรได้แล้วแต่ที่เรามีนะครับขอแค่ status มัน70แรงคี150บวกอะไรประมาณนี้ก็พอครับผมฟื้นฟู160ก็ fix ไว้นะครับผม ออฟหลักของ Artifact ที่เราจะหาก็คือตัวของฟื้นฟูพลังงานอัตราคีแรงคีแล้วก็ ATK เปอร์เซ็นต์นะครับผม3ส่วนนี้ก็คือ fix ไว้นะครับผม ขนนกกับตัวของดอกไม้เนี่ยเราก็หาเป็นตัวของอัตราคีแรงคี ATK เปอร์เซ็นต์ตามที่ผมบอกเลยส่วนในการเนี่ย fix ไว้ว่าเป็นตัวของฟื้นฟูพลังงานก็ได้ถ้าขาดฟื้นฟูนะครับผมหรือจะเป็นตัวของ ATK เปอร์เซ็นต์ก็ได้ถ้าเกิดว่าวน ulti ทันอยู่แล้วนะครับถ้วยใส่ ATK ได้แต่แนะนำว่าถ้วยไฟน่าจะดีที่สุดนะครับผมถ้าเกิดว่ามีตรงถ้วย ATK ดีๆก็ใส่ไปก่อนได้ครับผมแต่บังคับถ้วยไฟนะครับหมวกอัตราคีแรงคีแล้วแต่เลยอาจจะใส่ตรงหมวก ATK ก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยงอัตราคีแรงคีไว้ดีอยู่แล้วนะครับผมดู balance ด้วยนะครับขอแค่ว่าอัตราคี 50% ขึ้นไปแรงคี 150% ขึ้นไปแล้วก็ฟื้นฟู 160 ผมก็ไม่มีปัญหาครับผม ดาวหนึ่งถ้าเกิดว่าสิงโตเข้าตัวนะครับผมจะฮิวแรงขึ้น 15% ครับดาว2เนี่ยถ้าเกิดว่าเลือดเต็มอยู่แล้วนะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะถ้าเลือดเต็มอยู่แล้วเนี่ยแล้วเพื่อนเนี่ยฮิวเติมขึ้นมานะครับพลังโจมตีของกาหมิงเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 20%ครับดาว4ถ้าเกิดว่าพุ่งสกิล E โดนศัตรูเนี่ยจะทำให้ตัวของอนุธาตุเพิ่มขึ้น2หน่วยครับผมก็คือมันจะช่วยเรื่องฟื้นฟูแหละแล้วก็มัน cooldown ทุก 0.2 วินะครับก็คือพุ่งลงพุ่งลง 0.2 วิก็จะได้อีกได้อีกได้อีกอนุธาตุมาอีกมาอีกมาอีกดาว6นี่ special ชิบหายก็คือดาว6เฮโซแบบอัปเกรดนะครับผมสกิล E เนี่ยจะมีอัตราคีเพิ่มขึ้น 20% และแรงคีเพิ่มขึ้น 40% นะครับและมีขอบเขตการโจมตีที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็คืออาจจะโจมตีวงกว้างขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับโอ้ยส่วนเรื่องการจัดทีมผมมองว่ามันไม่ค่อย fix เท่าไหร่นะครับผมแต่ที่ต้อง fix ก็คือตัวของเซียนยันครับจริงๆไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่ามันรวม damage ต่อฮิตแล้วมันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีเซียนยันนะครับผมแต่ถ้าเกิดมีเซียนหยันเนี่ยคุณจะกลบช่องว่างระหว่างที่ตัวของกาหมิงเนี่ยรอสิงโตเข้ามาหาตัวแล้วพุ่งโจมตีลงมาจากข้างบนไม่ได้นะครับผมโดยการพุ่งโจมตีลงจากความสามารถของ ulti เซียนหยันนะครับที่ทำให้ตัวของเซียนหยันเนี่ยทำให้เพื่อนทั้งทีมเนี่ยพุ่งโจมตีลงมาจากข้างล่างได้นะครับผมมันจะกลบช่องว่างตรงนั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมเราสามารถใส่เป็นตัวละครหลงโล่หรือตัว sup damage เพิ่มขึ้นได้นะครับผมการจัดทีมก็ง่ายๆครับผมให้ fix ว่าเป็นตัวของกาหมิงเนี่ยเป็น damage หลักแล้วให้ตัวอื่นเนี่ยมาเป็น sup damage ของกาหมิงให้หมดนะครับอย่างเช่นทีมนี้เนี่ยผมใส่เป็นตัวฟรีนะแล้วก็ตัวของ เจ้าวังวนเนี่ยมาเป็นการฮิวหมู่ทั้งทีมนะครับเจ้าวังวนใช่ไหมไม่ใช่ ผมคงไม่สับสนกับอีกเกมนึงนะครับ แล้วก็ตรงเบเน็ตเอามา damage สุดเลยนะครับผมทีมนี้ก็ damage อยู่ที่น่าพอใจนะครับผมก็ทำให้กาหมิงเป็น DPS หลักๆไปเลยนะครับและอีกทีมนึงถ้าเกิดว่าตัวกาหมิงนะมันมีการกระแทกอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ผมฮิวไม่พอเลยว่ะอาจจะใส่ไปตรงจงหลีมาแทนนะครับผมเพื่อที่จะเอาประสิทธิภาพในการตัวของ ป้องกันเนี่ยมากขึ้นนะครับผมแบบกลัวกาหมิงตุยอะไรเงี้ย ทีมนี้มันโผล่มาได้ยังไงในหัวผมก็ไม่รู้นะครับ แต่มันก็มัน Electro ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นไรเดน เราก็แปะตรง ไฟได้ไฟฟ้าได้ตลอดแล้ว damage เราได้มาจาก เชเวสที่ซับ damage ให้ DPS หลักเยอะๆนะครับแต่จริงๆก็คือถ้ามีไรเดนอยู่แล้วคุณจะไปเล่นกาหมิง overload ทำไมนะครับ ก็ ไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดว่าเล่นเอาฮาก็เอาได้นะครับตัวของสล็อตทีมที่ผมแนะนำประมาณนี้นะครับ ใครมีทีมแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันได้เนอะท้ายนี้ไกด์กาหมิงลิงลิงแบบคิงคองของผมเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านมาด้วยนะครับ ผมแนะนำเท่าที่ผมแนะนำได้แล้วก็มีความรู้แล้วก็หาความรู้ใส่หัวเพิ่มเติมได้แค่นี้จริงๆนะครับ ขอท่านผู้เจริญทั้งหลายคอมเมนต์เพิ่มเติม หรือถ้ามี trick อะไรอยากแชร์ก็แชร์ได้ที่คอมเมนต์นะครับผม แล้วก็อย่าลืม support ผมเรื่อยๆด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆอย่างนี้นะครับผมมีไฟมากเลยนะครับในการทำคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมจะต้องเริ่มขยันแล้ว <laughs> ก็สวัสดีก็ขอบคุณทุกคนที่ครับที่เข้ามาดูนะครับผมก็ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีฮะ